ย่ามาแล้ว ย่ามานี่
นายมหาวัน
มาแล้วมาแล้ว
แล้วก็
จะตกดึงดึงมาดึงไว้ดึงไว้
ห้าหนึ่งถุงลำพูนห้าหนึ่ง
อืม
แยกออกมาจาก
มาเร็วเร็วเร็วเขามาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม
ใหม่ห้าหนึ่ง
ยังมองกล้องไปละ
แกนนำกลุ่ม
รู้รู้
บอกไม่รู้เรื่องเลย
จ้าเอ๋กัน
ชาวบ้านทะเลาะกันเอง
อืม
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เอาลงมาลงมาให้มันลงให้มันลง
ใช่
มาธัญญาลงมา
แดง ตีเสื้อแดงพูดง่าย
เออลงมาเอง เออโยกโยก
ใหญ่เลยนะพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะที่อุดรธานี
ลงมาขึ้นได้ปะเนี่ย
คอนเสิร์ตการเมือง
มา
เร็ว
ลงมาขึ้นให้ดูหน่อยดิ
ย่าหมีมานี่เร็ว มานี่
ชัยชนะ
เอ๊ะ
ไทยเนี่ยก็บอกว่า
บึ้ม
เออเขาระดมคนเสื้อ
เร็ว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 
ว้า ว้า
ถึงให้
อืม
จัดงานฉลองเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นสี่กจรภรณ์
อืม
ซึ่งคุณสมัครเวชอดีตนายกทูลเกล้าของผม
จ้าเอ๋
ขอให้คุณขวัญชัย คุณขวัญชัยก็เลยระดมเต็นท์สามสิบเต็นท์จะเลี้ยงฉลองเครื่องราช
อืม
ต้องการจะป่วน
ฮ่าฮ่า
คนมากันเป็นแสนก็เลยเกรงว่าคนเป็นแสนคุมไม่ได้ ถ้าไปทำอะไรก็เลยผมไม่รับผิดชอบเป็นแสนเลยแต่เขาตั้งใจ เลี้ยงฉลองเครื่องราช
อ๋อตก
ก็ตกลงมาถึงสอง
เจ็บโดนโดนหัว เจ็บแล้ว
เอาละท่านผู้ชมครับ เรื่องผมที่จะเล่าต่อไปนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับชมฟัง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านหมู่ที่หกนะครับตำบลหนองแย้งอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ฮ่า ฮ่า
ที่ ปรากฏว่ามีปอบสิงร่าง อายุแปดสิบปี นะฮะผู้สื่อข่าวก็ ไปพบ คุณยายอายุแปดสิบปีนะฮะก็นอนในสภาพที่เรียกว่าร่างกายในผอมแห้ง
อืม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 
เหมือนคนมีเรี่ยวมีแรงนะครับที่ปอบมีการ วัตถุมงคลเอาไว้นะครับแล้วก็มีเครื่องรางของขลังมีสายอะไรต่างๆอยู่บริเวณบ้านที่พักนะครับ
ยังไง จับ
แล้วก็มีหลานชาย
อืม
ตรงหน้าอก manoon ก็ด้วย
หลานชายคนหนึ่งเล่าบอกว่าคุณยายป่วยมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วไม่ทานอาหารเลยนะฮะ
ฮะ
ดื่มน้ำเพียงอย่างเดียว ตอนกลางวันนี่ก็จะนอนหลับนะฮะก็จะนอนหลับ
<laughs> กระดึบกระดึบ
แต่ว่าพอตอนกลาง